เบรกบดี เฮ้ยเลย เบรก เบรกหน้าป่าบดีละ ใครบนฮัน อ้อมหน้านะ อ้อม เอาเว้ย
ป๋าขอเหยียบนะ
เอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกดหักกดหักเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก้น เบรกหน้าป่ามีละ
ป๋าป๋าดึงดึงก้นได้ปุ่นครับ
อุ้ย
ทำไมได้ผมดึงไหม ขอโทษนะครับป๋า
ลำบากแล้วเฮ้ย เบรกหน้าบดี จบละ
เราไปออฟเลย
ฮะ
เราไปออฟเนาะ
เดี๋ยว
ก็ ช่วยต้องบนนะ
เออเอาไปเลย เบรกหน้าป่าบดีอ่ะ
ไปลุงถึงกดไปพุ่นได้เลยก่อน ย้ำจะได้โคตรไง เอา
แป๊บนึง
ไม่ใต้ลงเห็นนะจบเลย ยกคนมันเบ้ไปหันนะครับ ยกรอบไปเลย
เออ
อึ๊บ เออนั่นนะ
กำ
ถ้าลุงใหม่นะ ยกก้นเอาก้นมันลุดไปปุ่นเลยครับ งั้นถอยหลังตั้งรักเอา
ลงใต้หรือแต่เป็นคนนี้
จุกรูจุกรู
โอ้แล้ว แข่งสองเสียงมาแล้ว นี่จุ๊ก
เบรกหน้าปรับครับกันเลยเว้ย
หนักคนไหมป๋าเออนั่นแหละ งาม
เบรกหน้าเรียบร้อยแล้วเว้ย
ป๋าดิบของเราครับ อยู่ต้นไม้แล้ว
จะไปได้ไปเลยนะ เออ
ยอดป๋า
เบรกหน้าไปดีอยู่ไหนบ้างเนี่ย เออมันรุดอีบ้า
มาเด้อป๋าเด้อ
เป็นไงวะ
ไปกับเด้อป๋า มาเด้อเด้อ
มาเลยมาเลย
ได้ก่อนได้ก่อน
อ้อมบนไหนอ้อมอ่ะ อ้อมอ้อม มาดูปากกอม
เราก็ผ่านนะครับ
เบรกหน้าป่ามันหักอ่ะไอ้ไอ้นอมันรุดอ่ะ
กำกะ ปากกำกะ
นอตเนี่ยนอตเบรกมันรุดยังไงวะ เดี๋ยวเอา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 ปิดน้ำมันให้ป่าครับ
ครับป๋า
ป่ายกนะ เดี๋ยวผมเอาลง
หาไปเลย
เออมันมีเบรกไง ก็นั่นนะ เบรกหน้าที่รถให้อย่างไรดีฮะ แก้ไขได้ดีน่ะ เอาอย่ามากำอยู่นะ ฮะ
เบรกเบรกฮักออก
มาไอ้ไอ้นอตมันรุดอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ป๋า
ฮัลโหล ให้ยังไงเนี่ย ไปดึงก้นบ่
ป๋าเข้าเกียร์ไว้ก่อน
หัวเอาเข้าแกมันจะรุด เอาเข้าแก ได้เหรอ โอ้ว่างเลย
เกียร์ว่าง เข้าแล้วเหรอ
ได้เหรอ
ได้ละ
เอาได้เอาไป
ขึ้นหายละเบรกหาย
ไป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 ยกหน้าไป เบรกหน้ามันไม่ได้ยังไงหรอ
เอาเอาม่วงมาล่ะ
เอ้ย
มาเดี๋ยวผมลงให้
เอาไปเอาไป
จูงเอาพี่จูงเอา
ไปได้เอาเลย เอาไปจะได้ล่ะ นอกบรรลุฮะ ฮะ นอตนอตตัวนี้มันรูด ที่ดันนี่ไว้อะ
ก่อยๆไปตัวห้องเอาเด้อ
ไปมันไกลอ่ะ
ลงไปนี่ก็ถึงห้วยละ
อุ้ย ได้แล้ว หมดสิทธิ์ มาดีครับ
เบรกหายนะครับ
อ่ะไว้ไว้ไว้หน้าไปแล้ว
ป่าจูงเอาดีกว่าเด้อ
จูงนะ เปิดไปก่อน จูงก็ยัง
ไปเลยพี่
จูงก็ยังลำบากอ่ะ
เออไปไปเฉียงเฉียงเนี่ยป่า
ฮะ
ไปเฉียงเฉียง
แปลว่าควบดีกว่า
ลงห้วยอยู่ ควบอันตรายป่า
ไกลไหมพี่
นิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงห้วยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเบรกหน้าเดี๋ยวไปได้แต่เบรกตัวเองจะอย่าง เขาควบอ่ะ
เออแต่เขาเกียร์ไว้ให้ละป่า
นั่นแหละ เอาแต่เบรกตัวอ่ะ
หน่อย
โอ้ย โอ้เฮ้ย
อันตรายเด้อไปไปกำห้องเอา
นี่กะ
เบรกหายอ่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวร้องคอมครับเนาะ
บายเบรกไม่อยู่แต่เนี่ยน็อตมันหลุดเนี่ย ถ้ามีอย่างกำจะดีละ เนี่ย
หัวนี่มันหายเนาะ
แม่หนึ่ง เอาน็อตนี่ใส่ได้เปล่า มันมีหกแฉกอะ ถ้ามีหกแฉกจบเลยเนาะ ทั้งใส่ โอ้ย ได้แล้ว หมดสิทธิ์ มาดีครับ
เบรกหายนะครับ
อ่ะไว้ไว้ไว้หน้าไปแล้ว
ป่าจูงเอาดีกว่าเด้อ
จูงนะ เปิดไปก่อน จูงก็ยัง
ไปเลยพี่
จูงก็ยังลำบากอ่ะ
เออไปไปเฉียงเฉียงเนี่ยป่า
ฮะ
ไปเฉียงเฉียง
แปลว่าควบดีกว่า
ลงห้วยอยู่ ควบอันตรายป่า
ไกลไหมพี่
นิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงห้วยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเบรกหน้าเดี๋ยวไปได้แต่เบรกตัวเองจะอย่างเขาควบอ่ะ
เออแต่เขาเกียร์ไว้ให้ละป่า
นั่นแหละ เอาแต่เบรกตัวอ่ะ อืมหน่อย
โอ้ย โอ้เฮ้ย
อันตรายเด้อไปไปกำห้องเอา
นี่กะ
เบรกหายอ่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวร้องคอมครับเนาะ
บายเบรกมีอยู่แต่เนี่ยน็อตมันหลุดเนี่ย ถ้ามีอย่างกำจะดีละ เนี่ย
หัวนี่มันหายเนาะ
แม่น เอาน็อตนี้ใส่ได้เปล่า มันมีหกแฉกอะ ถ้ามีหกแฉกจบเลยเนาะ ทั้งใส่ ครับตอนนี้รถมีปัญหาเล็กน้อยครับ ไอ้น้องออฟกำลังแก้ไขครับผม
อยากให้ป๋าขี่จบครับ
เสียเวลานิดนึงครับก็ขี่นี้ขี่จบครับผม
ยอด
นี่ขี่จบครับผม
ค่อยๆไป
ครับ
หมุนลงได้ก่อน
เออ ได้ค่ะ
ภาพลงได้ก่อน
ได้ได้ได้
ได้บรรยากาศ
ไอ้ได้ได้นี่ได้อีได้ปะ
ได้ก่อนโอ้โอเคฮัลโหล ใส่ได้ก่อน
สูงมากครับ
ได้จบเลยนะสบายเลย
ประมาณสามหมื่นสองพันฟิต จากระดับน้ำทะเล
ได้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ นั่งกินเบียร์มายัง ตอนนี้ตอนนี้ก็ดูดตีนเนินแล้วมั่งเนี่ย
เดี๋ยวลงไปแช่น้ำข้างล่างก็ได้พี่
บอกพอเอาไป
ข้างล่างมี
ลึกไปอ่ะ
มีมีน้ำมีร่องน้ำไหมครับ
เอานี่บอก
มีครับเนี่ยลงข้างล่าง
อันนี้อันนี้นี่ อันนอตนี่มันยาว
มันน็อตมัน
น็อตนี่มันยาว
ไปเข้าไปก่อนเปล่า
คุณกับยาวอะ
เอายอดยาวอ่ะนี่สั้น
มาไปพานก ฝาอย่าง
น็อตรู้เอ้ยเบรกเบรกบดีพันนบเอ้ย
นี่มันจะรวมนะปะ
เป็นยัง
เดี๋ยวเก็บไปให้เด้อ
เอออันนี้มีปัญหาเนี่ย
ว่ามันเป็นจังได
เอาออกไปเลยก็ได้ เนาะ
สบายดีบ่
เอาห้องปัจจัยละ
มันจะเงาเกินกะนี่ เงาเกินปะ
ฮะ
เงาเกินไป
อืม
หานวดตัว ที่มันขนาด นี้ ก่อนนะแก้ไขให้ เบรกบ่ได้แหมก้านั่น
ไม่ได้เนี่ย สั้น
เอาตัวนอกนี่อะไรกันนี่
เออได้ปะนี่ก็ยาวว่ะเออได้ได้นี่ได้บอก
เงาเงาไป
ฮะ
นี้
ได้หรอ ไหนปะ ตอนนี้เราแก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณครับออฟครับน้องออฟดูแลครับผมสวิตเต็มที่โอ้โหโชคดีครับเราเจอสตาฟครับ
ครับ ไปเรื่อยๆครับดาวฮิวยาวๆเน้นชัวร์ครับไม่ต้องเร่ง
เอา สวัสดีครับผม รถป่าโอ้ได้อยู่ออฟเว้ย ออฟเอโดเว้ย ครับผม ป่าต้องประคองรถป่าดี ต้องประคอง เพื่อไปต่อ เราต้องประคองเพื่อไปต่อครับผมอุ้ย โอ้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  เจ๊บอ ค่อยไปครับ เราต้องประคองเพื่อไปต่อครับผม เราต้องประคองเพื่อไปต่อ จุกรูจุกรู ลบมาได้ครับเบรกบดีครับ จุกรูจุกรู เบรกป่าบดี ซ่อมเบรกแล้วเดี๋ยวนี้ อะยังบ้า อย่าเบรกสิบล้อดังอ้าว ฮะ ป่าครับป่าครับ เบรกเสียครับเบรกเสียครับ เบรกไม่ดีครับ เบรกหน้าพังครับ
ขอบคุณครับ